เด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมหมู อ่อมหมูใส่ผักพื้นบ้าน ใส่บักแข้ง ใส่ยอดบักบวบ ใส่ยอดผักตำลึงตำนิล พี่น้องเอ้ย มาใส่ยอดบวบ อ่อมหมูใส่ยอดบวบ ใส่ผักตำลึง ใส่ผักตำนิล พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ บัดสิแล้วแล้วก็หว่านผักอีตู่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย คนลำชีอ่อมหมูใส่หมากแข้ง ใส่หมากเขือคืน ใส่บวบหอม ใส่ยอดผักตำนิล ใส่ยอดผักตำลึง ใส่ยอดบวบอ่อน ใส่บักแข้ง ใส่บักเขือคืน พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ อวยสวยเลยพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นล่ะ พุ้นล่ะพี่น้อง อ่อมหมูสามชั้น ใส่หมากแข้ง ใส่หมากเขือคืน ใส่ยอดบวบ มา มา มาพี่น้องมา สุดยอดอะ แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง พุ้นล่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด คนลำชีอ่อมหมูสามชั้น ใส่หมากแข้ง ใส่หมากเขือคืน ใส่ยอดบวบหอม ใส่ยอดผักตำนิล ผักตำลึง แล้วก็ใส่ยอดผักหลายอย่างพี่น้อง <laughs> เบิ่งโลด ใส่บวบ ใส่บวบหอม ใส่ยอดบวบหอมพร้อมพี่น้องพุ้นล่ะ เห็นบ่ โอ้ย มา มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องป้องปายก็ได้ มาเด้อพี่น้อง มา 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 พุ้นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นล่ะ บัดสิแล้ว โอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ โอ้ย พี่น้องมึง อ่อมลาวๆ อ่อมอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง อ่อมลาวๆ ครับ อ่อมลาวๆ อ่อมอีสานบ้านเฮา โอ้ย พี่น้อง มา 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 แซ่บเลย แซ่บเสย แซ่บเสย มาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เครื่องปรุงก็มี เกลือ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว น้ำปลา ผงชูรส นะครับพี่น้อง เครื่องเทศก็มี พริกสด ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำใส่กันครับ หอมหัวแดง หอมบั่ว หอมแบ่งบ้านเฮานี่พี่น้อง ตำใส่กันนี่แหละพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง พุ้นล่ะเว้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องป้องปาย คนลำชีเข้าครัวมื้อนี้ มา มาพี่น้อง มากินนำกันเลยพุ้นล่ะ เฮ้ย หมูสามชั้นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บพอดีแล้วครับนี่ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว มาเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย มากินข้าวกินน้ำ มาอยู่นำ กินข้าวกินน้ำนำกันครับ อร่อยครับ อร่อย อ่อมลาวๆ อ่อมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องป้องปาย พุ้นล่ะพี่น้อง อันนี้บวบหอมบวบอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อ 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 กินข้าว กินข้าว กินข้าวพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด